โอ้ยโอ้ยโอ้ยโกโก้มาพี่โกโก้มา
โอ้ย ไอ้เหี้ยซีเจซีเจจับมือ
อ่าอ่า อ่าพี่รู้เปล่าพี่ว่า
เอ้ยเอากูแตกเอา
อ้าว
ไอ้เหี้ย
โอ้ Leave me alone.
ไอ้ด้านล่างเขาตีกันก่อนพี่เราไปตีด้านบน
เป็นไรวะกะ
Leave me alone นะไม่ชอบอะไร We you call me ไอ้เบียว Shall we talk about you call me ไอ้เบียว Why you so เบียว
ไหนไหนไอ้เราอะ
อ่าเดี๋ยวอ้าวผมว่าอีกแล้วพี่
Why you talk about call me ไอ้เบียว
เวอาร์แอด แอดดับอยู่ใส่
อ้าวเป็นโรค
Shall we talk about with you call me ไอ้เบียว
วับ
Why you so เบียว
ไว้
รอไปรอไป
อีฟมีอาเบียว
มึงเบียวจังวะ
ทิโมนี่ใครวะทิโม
Airdrop ได้ตกลงจากฟากฟ้าแล้ว
ทิมโม่รั่วไปหมดพี่วิ่งมาอยู่บนเขายังพี่
เอ้ยอยู่น่ะอยู่กับทิโม
Talk about you call me
อยู่ไหนแม็ก
Shall we talk about you call me again?
กำลัง วิ่งไป
Why you so cool? Leave me alone. Why you so cool? Leave me alone now.
อะไรวะเนี่ย
มามารวมโตรวมโต สุดดำสู้ไม่สู้
รอพี่
มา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 
นี่ไม่ใช่ลูก
จับมือจับมือ
อ่าอ่า อ่าพี่รู้เปล่าพี่ว่า
เอ้ยเอากูแตกเอา
อ้าว
ไอ้เหี้ย
แล้ววะทีเดียวตาย
แกไม่ได้ชื่อมอร์ตี้นะแกชื่อมีเสกมีเซฟอะไรไม่รู้อะ
โมชิ
โมชิ
โมชิโมชิ
โมชิเหมือนชื่อหมาเลย
เอาเฮ้ยกู
พี่ว่ามายัง
ไปชื่อไหนแม่งก็มีคนว่ากูชื่อหมา
ก็โม
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
ชื่อหมา
พี่ขึ้นมาบนภูเขาพี่
เออเออแป๊บนึง
หมา
แล้วขอให้ผู้เล่นทุกท่าน
ปอมปอมไปปอมปอมอ่ะปอมปอมมันชื่อหมา หมาแท้ๆเลย
ไปชื่อ
หมา
ชื่อบ๊อบดีกว่าพี่
ไหนมีก็
แท้ๆเลยของแท้ของแท้
มีแต่ชื่อหมา
อ่าไอ้กูใกล้รู้เปล่าว่า
บวกของจริงบวกของแท้
ไอ้หน้าผาเนี่ยไอ้เอ้ย
เฮ้ยน้ำเงินมาไงวะ
กูเลยนะ
ไอ้สัตว์
น้ำเงินแม่งอยู่ล่างน่ะ
คือไอ้หน้าผาเนี่ย โดดทีแม่งตายนะพี่อย่าตกนะพี่ถ้าตกทีตายเลยนะพี่
อยากลองดูไหม
ไม่เป็นไรพี่
ขณะนี้
อย่ากล้าอย่า
ฟ้าแล้วขอให้
เกลียดว่า
มันเปลืองเลือดไอ้ก้า
กิจกรรมได้เลย
เออตีเดียวเลือดลดหด ลดหดพะนะ
ลดทั้งหมดเลยเลือดลดเท่าไหร่อ่ะเอาไม้ตีอ่ะลดเท่าไหร่เออ
เออ หกหก พัน
เฮ้ยธง
มาแล้ว
ห้า
แดงแล้วเริ่มแล้วพี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ตอนนี้เราช่วยกันก่อนร้อยเหลือน้อยๆค่อยตี
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบโลไม่รีบ
ตาย
อ๋อไม่รีบลงไม่รีบลงไม่รีบลง
โลโลทิโม ได้ยินไหม มาสุดดำมา
โอ้ยเป็นเล็บจีมาดื้อมันเริ่มเด้อ
สุดดำสู้ไม่สู้
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านเข้าร่วมกิจ
เดี๋ยวผมจะปาดทิมโม่แม่งเลย
สู้หรือเปล่าสุดดำ
โหลมันวิ่งไม่ได้
ไหวหรือเปล่า
พี่ลงไปทำไมกล้ารีบทำไมให้เขาตีกันให้ตายกัน
กล้าไปไหนวะกล้า เฮียกล้าเป็นตัวหลุดจัด
อย่าลงไปพี่ให้เขาตีให้น้อยก่อน
โอเค
เรามาอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยดีกว่า
ขณะนี้ airdrop ได้ตกลงจากฟากฟ้าแล้ว
ติโมใจเย็นรอเราเปิดพร้อมกัน
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรพี่ให้ติโมไปพี่เพราะติโมเราไม่รู้จักมันสอยหลังเราตอนไหนก็ได้
ติโมไอ้ปานิโม
พี่มันหลอยหลังเราตอนไหนก็ได้พี่มานี่พี่เดี๋ยวมันขึ้นมาเล่นตูดพี่นะ
ปานิโมไม่ตกเอา เออ
เดี๋ยว
นิโมไม่ตกไปละ
เมื่อนี้โมกี ไอ้ก้า
ขณะนี้ airdrop ได้ตกลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโกโก้มาพี่โกโก้
โอ้ย
จากฟากฟ้าแล้ว
มา
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะ
ไอ้เหี้ยซีเจ
คะ
what the fuck
มันมาแล้วพี่มันขึ้นมาตีแล้วพี่
ตำรวจ ตำรวจรังแกประชาชนจัดเลย แป๊บนึงเดี๋ยวตีดิ
โอ้เชี่ยโกโก้ตีโคตรแรงเลยพี่
What's up Google Man
ขณะนี้ airdrop ได้ตกลงจากฟาก
ตีอะไรกันอยู่
ผมว่า
ฟ้าแล้ว
บนเขานะ
รีบลง
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรม
ผมว่าเราต้อง
ลงเหอะลงเหอะ
ได้เลยนะคะ
ถอยกัน
ตีกันโคตรยากเสียวตกเขาจัด
มันใหญ่ตามผมมาแล้วพี่
ไหนใครอยู่ข้างล่างบ้างวะ เอ็ดมาตินไอ้เหี้ย เอาเก็บ airdrop เหรอ
มาตรงมาติน
ขณะนี้ airdrop ได้ตกลงจาก
โอ้ยซีเจไม่
โอ้ย
ฟากฟ้าแล้ว
ใช่หอกโพไซดอน
แม็กวานไอ้เหี้ย
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ
ตลอด ตลอดใจเย็นไอ้เหี้ย
ใช้หอกโพไซดอนแล้วก็ไปอยู่ที่เลบานอน
ไอ้เหี้ยพี่ ตลอดเขาไล่ผมอะ สวนเด้
ตีสิครับรออะไร
สวนเลย
ตัวเลย
ฮ่าฮ่า2-1ว่ะ
ตีมั่วรั่วไปหมด
airdrop ได้ตกลงจากฟากฟ้าแล้ว
เลือดแบบไม่ไหวบอกไหวอะ
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมได้เลย
แค่ผมเหลือ60อ่ะพี่
<laughs> เหลือ40อยู่เนี่ย
โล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 
โอ๊ตเพต้า ชุบ
เขาบอกว่าอะไรนะเขาแจกอะไรนะบูอะไรห้านะ
โอ้ยโอ้โอ้
พี่โดนแล้วเว้ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ครั้งนี้เครื่อง 5โบ 5
ขณะนี้ airdrop ได้ตกลงจากฟากฟ้าแล้วขอให้ผู้เล่นทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะ
เครื่องอะไรโบ 5วะ
ไหนคือเครื่อง5โบ5
คะ
ผมไม่รู้เลยมันคืออะไร พี่เราเจอตอรอมาแอบด้วย
สวัสดีครับ
เขาตีพี่แน่นอนพี่พอเริ่มอ่ะ
<laughs> อุตส่าห์นิสัยดี สุดแดงนี่นะสุดแดงนี่นะไม่หัว
7ว่าเลย
ขณะนี้ airdrop ได้ตกลงจากฟากฟ้าแล้ว ขอให้ผู้เล่นทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ
โอ้
กล้าอยู่ไหนกล้า
กล้าไปไหนไม่รู้
เหลือ2ตัวเนี่ย
แล้ว2โตแล้วพี่
ขณะนี้ airdrop ได้ตกลงจากฟากฟ้าแล้วขอให้ผู้เล่นทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ
3 นาที เดี๋ยววิ่งหาโซดำกัน
เริ่มอะไรวะน่ะ3 นาที
โยโยโย
โยน้ำหอยหาย
ลำตัวไหมวันนี้วันนี้ อ่ะไอ้เหี้ยผมได้ลูกสมุนไหมอ่ะทิมม่วง
พี่พี่พี่เอ้ยอย่าตีพี่ยังไม่เริ่มพี่อย่าตีพี่
ยังไม่เริ่มใจเย็น
ขณะนี้ airdrop ได้ตกลงจากฟากฟ้าแล้วขอให้ผู้เล่นทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ
แม่งรีบจัดเลย
จะฆ่ากันซะละ อีเซิร์ฟบราซิลมาเจอบราซิลอีกที
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยแดงนะพี่
วิ่งดีรออะไรอ่ะ
ขณะนี้ airdrop ได้ตกลงจากฟากฟ้าแล้วขอให้ผู้เล่นทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ
โอ้ยเหี้ยบาซิลจัด
เป็นอัศวินตีการ
อยากใส่หน้าตลอดอะ
เฮ้ยเปิดได้หมดเลยพี่
มาตินมาตินมาติน
มาติน พี่พยายามหลีกเลี่ยงนะพี่ให้ค่อยคนมันน้อยที่สุดอะ
ปล่อย
ขณะนี้ airdrop ได้ตกลงจากฟากฟ้า
เราต้องเก็บเลือดเราเยอะที่สุด
ดูเพื่อนทีมเราดิ
แล้วขอให้ผู้เล่นทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ
ดูเพื่อนทีมเรากัน
แล้วทีมเราไปทำอะไรพี่
เพื่อนทีมเราแม่งโดดเดี่ยวจัด เอ้าอันนี้ไม่ใช่เพื่อน Luckyy เชี่ยไหนวะเนี่ย
Luckyy ปลอม
เออ Luckyy ปลอม Luckyy ดึงใจอะ
ดังใดดังเดี๋ยวโอ้อย่าตีเด็ก
โอ้เอาไอ้เหี้ย
พี่โดนเหรอพี่
เออ
ขณะนี้ airdrop ได้ตกลงจากฟากฟ้าแล้วขอ
อะไรวะ
ให้ผู้เล่นทุก
Shall we talk about it?
อะไร
You call me afraid. Shall we talk about it? You broke me again. Why you so cold? Leave me.